เรื่องใหญ่ ปูมัณฑนา ตัดสินใจลั่นตรงๆ 8 ข้อถึงหนุ่มกรรชัยแบบไม่ไว้หน้า เรียกได้ว่าล่าสุดเป็นเรื่องอีกแล้ว เมื่อทางด้านปูมัณฑนาได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นคลิปของหนุ่มกรรชัยที่ไปถามหาตัวทนายธรรมราชที่สน.ทองหล่อ โดยเธอนั้นได้ฝากข้อความ 8 ข้อถึงหนุ่มกรรชัย โดยระบุข้อความผ่านทาง Facebook ว่า 1. สังคมเคยเห็นเขาอีกด้านหนึ่งตามคลิปหรือไม่ 2. แบบนี้จะมีความผิดฐานข่มเหงคุกคาม หรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณสถานหรือไม่ 3. สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือสน.ทองหล่อ จะบังคับใช้กฎหมายแก่ประชาชนอย่างเท่าเทียมหรือไม่ 4. ถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดามาทำแบบนี้ในสน.ทองหล่อ จะถูกดำเนินคดีข่มเหงคุกคาม หรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณสถานหรือไม่ 5. ท่านนายธรรมราชและผู้ทำการสอบสวน ถูกกระทำเกินสมควรแก่เหตุในขณะทำการสอบสวนหรือไม่ 6. ฟิล์มรัฐภูมิ ถูกกระทำเกินสมควรแก่เหตุหรือไม่ 7. ปูมัณฑนา ถูกกระทำเกินสมควรแก่เหตุหรือไม่และอื่นๆ 8. จะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ทองหล่อ ในข้อหาข่มเหงคุกคามหรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนรำคาญ ในที่สาธารณสถาน เมื่อใด เมื่อเวลาและวันใด ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ